สวัสดีครับ วันนี้ป๊อปจะมาทำวิดีโอ September Favorites นะครับ หรือว่าของโปรดของใช้แล้วชอบประจำเดือนกันยายนนั่นเอง เดี๋ยวมาเริ่มตัวแรกกันเลย ตัวแรกก็ที่เติมเมื่อกี้เลย EGLIPS Blur Powder Pact นะครับ ตัวนี้ถูกและดีช่วยเบลอรูขุมขนได้ดีมาก ราคาไม่แพง แต่คือมันไม่ได้ช่วยคุมมันอะไรเท่าไหร่นะ มันเน้นที่เบลอรูขุมขนแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติ คือเหมือนกับใช้เติมระหว่างวันใช้เซ็ตรองพื้นอะไรอย่างเงี้ยหรือถ้าคนที่มีปัญหาก็ใช้ตัวนี้เนียนเบลอรูขุมขนได้ดีมากๆ ประมาณ สองร้อย สามร้อย กว่าบาท โอเคครับ ส่วนตัวต่อมาเป็นนี่รองพื้น Tarte Rainforest in the Sea Foundation ตัวนี้จะเป็นรองพื้นที่เป็นรองพื้นน้ำนะครับ แต่ว่าให้การปกปิดที่ดีมากคือ medium to full coverage รู้สึกบางเบาเป็นธรรมชาติแล้วก็ติดทน ป๊อปรีวิวไว้แล้วเหมือนกัน เดี๋ยวก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างนะครับ แนะนำมากๆ แต่ว่ามันยังไม่เข้าไทยนะตัวนี้อาจจะหาซื้อยากนิดนึง อืม โอเค ส่วนตัวต่อมาแม่ก็คือแม่นะ อันเนี้ยนะ คือเป็นคอนซีลเลอร์ของคุณแม่ Kat Von D ป๊อปใช้สี อ่ะ รองพื้นเมื่อกี้ป๊อปใช้สี Light Medium Neutral ส่วนอันนี้ป๊อปใช้สี แอล สิบห้า Neutral ปกปิด full ด้วยการใช้ปริมาณนิดเดียวก็คือปกปิด full coverage แล้วคือดีมาก ถ้าเกิดว่าใครที่หากฝากเพื่อนซื้อ pre order ได้อะไรก็ดีมาก เธอมันดีกว่านาอีก ถ้าใครชอบนานะ ต้องแบบไหว้ตัวนี้ รัก ตัวต่อมาเป็นงานคิ้วดีกว่า เป็นคิ้วอันนี้ หลังจากที่การดู Instagram ทุกวันของ Anastasia อะไรเงี้ย หรือของ Huda Beauty Wake Up Makeup อะไรเงี้ย เราก็แบบชอบคิ้ว เดี๋ยวนี้คือชอบคิ้วแบบ ให้เป็นคิ้วไปเลยมากกว่า เมื่อก่อนจะแบบ เออต้องเป็นธรรมชาติ ผู้ชายต้องเขียนคิ้วเป็นธรรมชาติ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เบื่อละ วันนี้ก็ฉันจะเขียนคิ้วที่ฉันอยากเขียน จะตัดขอบอะไรมันก็เป็นธุระของฉัน <laughs> สีที่ป๊อปใช้นะครับ จะเป็นนี่ Freedom Medium Brown ก็คือว่าตัวนี้เหมือน Anastasia Dip Brow Pomade แต่ว่าราคาถูกกว่า แล้วก็สีตัวนี้เป็นสีที่ไม่ไม่มีใน Anastasia คือมันชื่อ Medium Brown เหมือนกัน แต่ว่ามันจะเป็นคนละคนละโทนสีกัน เหมือนกันเป๊ะมาก แต่ว่ามันหาซื้อยากนิดนึงคือต้อง pre-order หรือว่าฝากซื้อจากอังกฤษ แต่ว่าแนะนำมากๆครับ ส่วนตัวนี้เป็น มาสคาร่าคิ้วราคาถูกที่เขาคนว่าเขาว่ากันว่ามันแบบว่าดีเหมือน Benefit Gimme Brow อะไรเงี้ย แต่ว่ามันก็มีความคล้ายนะ คืออย่างเนี้ยดูหัวแปรง จึ๊กๆแบบ แล้วคือมันไม่ทำให้คิ้วแบบเกาะเป็นก้อนๆ แล้วก็ไม่เลอะ ท้องคิ้วด้วยเวลาเราปัดอะไรเงี้ย คือเพราะว่ามันใช้ง่ายสะดวกสบายราคาถูก ส่วน ตัวต่อมาเป็นเมคอัพตัวสุดท้ายละกัน นี่คือแบบ เยาวราชต้องไหว้อ่ะ อันเนี้ย ร้านทองต้องแบบหลบทางให้อ่ะ ดู เพราะว่ามันเป็นไฮไลท์ที่พุ่งมาก คือเป็นแบบ สีของพวกนี้คือ อ่ะเดี๋ยวเราดูตอนนี้ใช่ไหมเนี่ย คือสีเงินอมเหลือง สีเงินอมชมพู สีเงินอมม่วง มันออกเงินจริงๆ แล้วมันพุ่งมาก มันแต่ว่ามันพุ่งด้วยลักษณะที่ว่า ไม่เป็นเกล็ด เม็ดแบบกากเพชรอะมันพุ่งด้วยแบบ texture ที่แบบ มันสวยอะฉันจะปัดให้ดูแล้วกันนะ พวกเธอต้อง เดี๋ยวใช้สี ปัดทับ Anastasia Pink Heart ไป โอ้ตายแล้วตายแล้ว อืม ดูดิ โอ้โห คนต้องไหว้อ่ะ คนต้องแบบ เป็นลูกนิมิตแล้วอ่ะ อีกนิดเดียวอ่ะ แต่ว่าชอบ happy แบบเดินมาคนต้องทักเรื่องไฮไลท์แล้วจะมีความสุข ต่อมาเป็นสกินแคร์นะครับ ตัวนี้ป๊อปใช้ ทุกคืนก่อนนอน เพื่อริมฝีปากอันเนียนนุ่มของเรา Laneige Lip Sleeping Mask เนื้อมันแบบหอมมาก แล้วก็แบบ texture มันดีมาก คือแบบว่าเราทาไว้ก่อนนอนตื่นมา มันยังรู้สึกว่ามันยังอยู่บนปากเราอยู่เลย แล้วปากก็จะไม่มีทางเป็นแบบ เป็นแห้งเป็นเกล็ดเป็นอะไรใครที่มีปัญหาว่าเออปากแห้งหรือว่ากินน้ำน้อยอะไรเงี้ยตัวเนี้ย มันจะช่วยคุณได้ คือมันเป็นลิปมันที่แพงที่สุดที่เคยซื้อเลยนะ คือ ปกติเมื่อก่อนก็ใช้แบบเภสัชใช้อะไรแบบเออก็ใช้อะอะไรก็ได้ลูคัสอะไรก็ใช้แต่ว่าพอจนนี้เรารู้ว่าเออของดีมันมันดีจริงๆ แต่มันก็แพงไง ส่วนตัวต่อมา ด้วยความที่ป๊อปเนี่ย เป็นคนชอบฟองเยอะๆแบบเวลาล้างหน้าเวลาอาบน้ำอะไรมีฟองเยอะๆคือ happy ไม่รู้ว่าสะอาดไหมนะแต่ว่าชอบฟองเยอะๆ แล้วล่าสุดเนี่ย Bifesta เขา แล้วล่าสุดเนี่ย Bifesta เขาเพิ่งเอาออกตัวใหม่มาเป็นวิปโฟมที่แบบปั๊มได้เลยโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องแบบเสียเวลาตีขยี้ ซึ่ง มันสองร้อยแต่ก่อนหน้านี้ป๊อปใช้ตัวนี้เป็นของ Freshel มันคือเป็นโฟมอัดกระป๋องเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ นะได้ยินนะเอออะไรเงี้ย คือตัวนี้มันสี่ร้อยแต่พอซื้อตัวนี้มาปุ๊บตัวนี้ต้อง ต้องแบบต้องไปอ่ะ เพราะว่ามันต่างกันสองร้อยแต่ว่า texture โฟมและกลิ่นมันกลิ่นเป็น citrus เหมือนกันเป๊ะๆทำให้ป๊อปคิดได้ว่า ลาก่อนแล้วก็หันมาซบอกตัวนี้ happy ตรงไหนเพราะว่ามันใช้ เป็น base โกนหนวดได้ด้วย โกนหนวด เป็นเรื่องที่ช้ำใจที่ต้องพูดถึงแต่ว่ามันก็ประหยัดเงินไงเพราะเราก็ได้โฟมล้างหน้าได้โฟมโกนหนวดด้วย happy แล้วก็ หมดเท่านี้นะครับสำหรับใช้แล้วชอบเดือนกันยายนนะครับ แล้วก็ วันนี้ใช้ของเล่นใหม่บนหน้าเป็นรองพื้นของ Anastasia เป็นไฮไลท์ของ Anastasia ก็จะทิ้งรีวิวไว้ที่ด้านล่างเหมือนกันนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ที่เพจ popsicle สิบสาม นะครับ Instagram ก็ popsicle สิบสาม กันขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับบาย